สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมแล้วก็รับฟังปัญหาที่เกิดขึ้น กับการไปซื้อรถมือสองนะครับมาใช้นะ ก็รถคันนี้ที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปเนี่ยนะครับเป็นรถยี่ห้อ Honda รุ่น PCX 150 เป็นรถที่น้อง นะเป็นอดีตนะครับบุคลากรในโรงเรียนของครูเนี่ยแหละ แต่ว่าได้ทำการโอนย้ายไปทำงานที่หน่วยงานอื่นนะครับได้ไปซื้อมา ทีเนี้ยเมื่อวานเนี่ยนะครับคุณศักดิ์เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงเรียนเนี่ย ก็เดินมาบอกครูว่าเดี๋ยววันพุธ นะฮะวันพุธ น้องเขาจะเอารถเข้ามาให้ครูซ่อมนะครับ ก็ปรากฏว่าวันพุธเนี่ยไม่ได้เข้ามานะครับก็มาแจ้งครูตอนช่วงเย็นว่าไม่มาแล้วนะเดี๋ยวจะมาวันพฤหัสแทน ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยน้องเนี่ยเขาขับรถ Honda Move อยู่ ครูก็คิดว่าคงจะเอารถ Honda Move เนี่ยมาให้ครูแก้ปัญหาเรื่องขับไปแล้วมันเบาแล้วมันดับ พอคุยกับคุณศักดิ์เสร็จก็ปรากฏว่าไม่ใช่น้องเขาเนี่ยไปเปลี่ยนรถมาใหม่เป็น Honda PCX นะ แล้วเขาก็บอกว่าน้องเนี่ยเพิ่งจะขับรถล้มเกิดอุบัติเหตุมา ครูก็บอกเฮ้ยรถใหม่ๆมันจะล้มอะไรได้ยังไงประมาณอย่างนั้นนะคือครูก็พูดของครูไปอย่างเงี้ยนี่แหละ ก็คุณศักดิ์ก็แจ้งว่าน้องเปลี่ยนรถใหม่จริงแต่ไม่ใช่รถมือหนึ่งเป็นรถมือสองแล้วครูก็ค่อยๆรู้ข้อมูลมาเรื่อยๆแล้วเป็น Honda PCX มือสองแต่ PCX ก็จะมีอีกหลายรุ่นหลายปีใช่ไหมมีหลายรุ่นย่อยก็ไม่รู้อะไร ก็วันนี้วันพฤหัสประมาณสักตอนเที่ยงกว่าๆเพราะครูกินข้าวเสร็จแล้วล่ะ ก็ คุณศักดิ์ก็มาแจ้งว่ามีคนมาหาก็คือน้องเจ้าของรถเนี่ยแหละนะครับครูก็เลย วางขนมที่กินอยู่เดินออกมาดูก็ตามที่เห็นอยู่ด้วยกันคือ Honda PCX คันนี้ เสร็จแล้วเขาบอกว่า เมื่อวานรถมันล้มเขาอยากให้ครูเปลี่ยนยาง ครูขออนุญาตไปด้านหน้านะ ครูก็มาดูยางล้อหน้า นะครับก็คือเนี่ยไอ้ดอกหรือลายเนี่ยมันก็มีอยู่นะแต่มันตื้น เพราะว่ายางเส้นเนี้ยมันผลิตสัปดาห์ที่27ปีคริสตศักราช 20ไอ้นี้มันปีคศ 2025 ก็ 4-5 ปีประมาณนี้นะครับ นะยางก็จริงๆมันสึกถึงสะพานยางแล้วนะครับถ้าท่านดูยางเป็นนะครับสึกถึงสะพานยางละ ก็สมควรจะเปลี่ยนอยู่แหละเพราะช่วงนี้มันหน้าฝน ถ้าร่องหรือลายที่ดอกยางมันน้อยประสิทธิภาพในการรีดน้ำออกจะด้อยลง แล้วยางเส้นเนี่ยร่องก็ตื้นแล้วมันก็ปริแตกด้วยเป็นลายงา ทีนี้พอมาดูที่ ล้อหน้าเสร็จมองไปที่โช้ค รถคันนี้โช้คสองข้างรั่วทั้งคู่ครับ รั่วทั้งคู่นะ ทีนี้มันรั่วแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นที่แกนด้วยหรือเปล่าคือครูไม่ทราบนะครับแต่ โช้ครั่ว จากนั้นคือครูมาดูที่ล้อหลัง นะฮะ ล้อหลังเนี่ย ดอกหรือลายเนี่ยยังเต็มอยู่เลยนะครับแต่ยางเนี่ยโดยรอบเนี่ย ปริแตกหมดแล้วนะครับแตกโดยรอบเลยนะครับแตกโดยรอบเลยนะครับ ทีนี้ครูมาดูนะครับ ยางเส้นเนี่ย สัปดาห์ที่27ปี 2022นะก็ประมาณ3ปี2ปี3ปีประมาณนี้แต่ยางโดยรอบเนี่ยคือปริแตกหมดเลยนะครับแตกเป็นตะเข็บยาวเลย อันนี้คืออะไรครับเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบรองรับน้ำหนัก
รองรับน้ำหนัก
โช้คกับยาง จากนั้นครูก็บอกโจว่า เดี๋ยวโจช่วยไปเช็คน้ำมันเครื่องหน่อย โจก็มาเช็คน้ำมันเครื่องให้หนึ่งที่เจอนะครับรถคันนี้ โอลิงก้านวัดน้ำมันเครื่องไม่มีมา เวลาครูอธิบายคือครูทำคลิปคือครูบอกตามความเป็นจริงตามหน้างาน ท่านผู้ชมก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อครูก็ได้ เพราะบางท่านอาจจะคิดว่าครูมาทำคอนเทนต์ครูมาปักปำแต่เวลาครูทำลูกศิษย์อยู่รอบๆตัวครูใช่ป่ะครับ ถ้ามันมีแล้วครูบอกไม่มีถามเลยลูกศิษย์มาลูกศิษย์จะยกมือไหว้ครูไหมครับ
ไม่
เขาไม่ยกมือไหว้ครูหรอกใช่ป่ะครับนั่นคือครูพูดตามความเป็นจริงว่า มันไม่มีโอลิงมา และที่สำคัญตอนรถมันจอดอยู่ที่แรกมันจอดซ้ายมือครู แล้วครูก็ให้น้องแบงค์นะ บอกแบงค์ขยับรถให้ครูหน่อย น้องแบงค์ติดเครื่องปุ๊บครูยังบอกกับน้องแบงค์กับลูกศิษย์เลยว่ารถคันเนี้ยกลิ่นไอเสียที่ออกมากับท่อไอเสียเนี่ยกลิ่นมันแปลกๆกลิ่นมันเหมือนอะไรไม่ไหม้สักอย่างหนึ่งอ่ะนะคือถ้าเราทำงานอยู่ประจำเราจะรู้ว่าอะไรปกติอะไรผิดปกติ หลังจากนั้นก็ให้โจรถขึ้นมาจอดตรงนี้แล้วก็ตามที่ครูกล่าวมาให้เช็คน้ำมันเครื่องโอลิงก้านวัดน้ำมันเครื่องไม่มี และที่สำคัญไม่มีน้ำมันเครื่องติดก้านวัด เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ จากนั้นครูก็บอกโจว่าให้โจเนี่ยมาทำการถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกเพราะรถมือสองเนี่ยเราซื้อมาเนี่ย เราไม่รู้ประวัติการใช้งานมันต้องกลับมาเริ่มต้นนับหนึ่งที่เราใหม่แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าของเป็นใครก็ไม่รู้ แล้วครูบอกว่าให้เช็คนั่นโน่นนี่เพื่อนับหนึ่งใหม่แล้วเจ้าของบอกว่าไม่เอาไม่ทำเสียตังค์ครูก็ต้องตอบไปว่าก็เรื่องของมึงครับเพราะรถมึงใช่ป่ะครับคุณไม่รู้เลยว่ามันมีหรือไม่มีอะไรใช่ป่ะครับแต่ไอ้น้องเนี่ยมันบอกว่าให้ครูเนี่ยทำเลยนะครับ ก็ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกมาเดี๋ยวครูจะให้ดูนะ สียังกับโอเลี้ยงเลยครับ ซึ่งปกติน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยโดยส่วนใหญ่เวลาถ่ายออกมาเนี่ยมันจะใส
ใส่
ปกตินะมันจะใส ถ้าดำแสดงแม่งไม่เคยเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดถ่ายออกมาเป็นนมข้นหวานแสดงว่าน้ำเข้า
น้ำเข้า
ระหว่างที่โจไปเช็คน้ำมันเครื่องและมาถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย ครูก็ถือโอกาสเนี่ยมาถอดไส้กรองอากาศ ทีเนี้ยตอนที่ครูเดินออกมาทีแรกเนี่ยคือครูก็มองเห็นเนี่ยตรงหม้อกรองตรงเนี้ยกับตรงโช้คหลังข้างซ้ายเนี่ยมันมีคราบน้ำมันอยู่ ครูก็บอกไอ้น้องไอ้เจ้าของรถว่าสงสัยครูไม่ได้บอกโช้คแตกครูบอกสงสัยโช้คมันจะแตก หรือมีน้ำมันอะไรเนี่ยมันรั่วออกมาใช่ไหมฮะถ้าแถวแถวเนี่ยก็ต้องเป็นน้ำมันเฟืองท้ายแหละกับน้ำมันโช้คที่มันแตกเนี่ยเยิ้มเลยเนี่ย ไอ้น้องมันก็บอกว่าตอนซื้อรถมารถคันเนี้ย ไอ้ตัวล็อกเบาะมันมีปัญหา ทางร้านก็แก้ให้โดยการเอาน้ำมันเครื่องเอาโซแนกมาทำไมครับมาฉีดแล้วดูแม่งฉีดเยอะมาขนาดเนี้ยแต่แม่งไม่คิดจะเช็ดรถให้ลูกค้าเลย ก็ไม่เป็นไรมันทำงานอย่างนี้ก็เรื่องของเขาใช่ป่ะครับครูก็มาทำการคลายน็อตยึดหม้อกรอง 1น็อตยึดหม้อกรองใส่มาไม่ครบ1ตัว อันนี้คือครูคลายมาก่อนหน้านี้แล้วนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเราก็มาลุ้นว่าน้ำมันเฟืองท้ายแม่งยังดำอย่างนี้เลย น้ำมันเครื่องก็ไม่ติดย่านวัดครูคิดในใจก่อนนะไส้กรองมึงต้องดำปีแน่ๆ แล้วใส่ไว้ตัวไหนวะ
ไม่ได้ใส่
แค่ปิดไว้เฉยๆปุ๊บ ปรากฏว่าเปิดมาผิดคาดครับ
ใหม่เอี่ยมเลย
ไม่เอี่ยมเลยนะฮะ ไม่เอี่ยมเลยไอ้นี่ก็ยังไม่สกปรกใช่ป่ะครับครูก็ดีใจไอ้น้องมันด้วยใช่ป่ะครับแต่มีคำว่าแต่นะครูเอาไส้กรองออกปุ๊บ
อ่าฮะ ดำเมี่ยม
ขี้ดินทั้งนั้นเลยครับเนี่ยขี้ดินหนาเป็นมิลเลยเห็นเอา เราเป็นช่างเราทำงานมาเรารู้เลยว่าอันไหนคือของเดิมอันไหนคือของไม่เดิม ครูก็มองต่อไปทำไมแม่งดำนี่ไส้กรองใหม่เอี่ยมเลยแต่ทำไมข้างในแม่งดำอย่างนี้ครับครูก็มองต่อปรากฏว่าไอ้ท่อยางที่มันต่อกับหม้อกรองไปเรือนลิ้นเร่งเนี่ย
ไม่มี
มันเอาท่อหม้อน้ำรถยนต์มาใส่ แสดงว่ารถคันนี้เคยมีการทำไมครับไปทำอะไรกับเรือนลิ้นเร่งถ้าเป็นพวกวัยรุ่นก็จะใส่อะไรครับไอ้คอเลดท่อเลด ได้ไหมฮะ แล้วพอใส่ปุ๊บมันไม่แน่นใช่ป่ะครับก็จะเอาซิลิโคนเอากาวมายา ทีนี้พอรถคันนี้จะปล่อยยึดหรือจะขายต่อเดี๋ยวกลัวคนดูรถเป็นรู้ว่ารถยำรถแต่งมาใช่ป่ะครับก็เลยอะไรฮะกลับใจ เอาไอ้ของแต่งออกแล้วนี่ยัดท่อยางหม้อน้ำมา อันนี้แล้วงานนี่ดูนิ้วชี้มือซ้ายครูนะเดี๋ยวครูปาดให้ดูนี่ แสดงว่ามันรั่วมาเพราะนั้นไม่ต้องห่วงครับในเรือนลิ้นเร่งอุดมไปด้วยโปรตีนไม่ใช่ครับอุดมไปด้วยอะไรครับขี้ฝุ่น
กะขี้ฝุ่น
จากนั้นในระหว่างที่ครูนะครับมาถอดฝาครอบไส้กรองอากาศออกครูก็มองไปที่ฝาครอบห้องสายพาน นะฮะก็ปรากฏว่า น็อตยึดฝาครอบห้องสายพาน อันเนี้ย ตรงฝาครอบไส้กรองอากาศเวลาชาวบ้านมาทำรถกับครูเนี่ยแล้วมันไม่มีมา เพื่อตัดปัญหานะครับครูปากกาเคมีแต้ม อันนี้ครูไม่ได้อยู่ในวัยหวานนะแหมครูต้องใช้สีชมพูนะพี่ปุ้ยกับโจเขาซื้อมานี่ไม่มีหนึ่งตัวตามที่ครูบอกใช่ป่ะครับ เสร็จแล้วมาดูครับฝาครอบห้องสายพานมาลุ้นกันว่าไม่มีกี่ตัว เดี๋ยวนะครูกลับให้เป็นทรงมันก่อน ดูนะไล่อย่างนี้เลยนะ
1
1 2 3
4
4 ตัว น็อตฝาครอบห้องสายพานไม่มีมา4ตัว พอเปิดเสร็จครัวฝาครอบห้องสายพานออกปุ๊บ ท่านดูครับ รถคันนี้ ซีลข้อเหวี่ยงข้างซ้าย
รั่ว
กับซีลอะไรครับเฟืองท้าย
เฟืองท้าย
ในอดีตมันเคยทำไมครับ
รั่ว
รั่ว แล้วพอเวลามันรั่วน้ำมันมันก็จะมาไหลออกตรงนี้ใช่ป่ะครับทางด้านหลัง เราก็ทำไมครับเข้าร้าน ร้านก็จัดการทำไมครับเปลี่ยนซีลข้อเหวี่ยงซ้ายเปลี่ยนซีลเฟืองท้ายแต่ตรงนี้ไม่ใช่หน้าที่กู เพราะหน้าที่กูคือแค่ทำไมครับเปลี่ยนซีล
เปลี่ยน
กูก็ไม่ล้างครับนี่ฮะสภาพ ชัดเจนนะ น็อตไม่ครบ4น็อตฝาครอบไม่กองหม้อกองไม่ครบ1ขาด1มาดูต่อ และพูดด้วยความสัตย์จริงนะพอลูกศิษย์อยู่ข้างๆครูไอ้น้องเจ้าของรถตอนครูถอดมันก็ถ่ายคลิปวิดีโอ ให้พ่อให้แม่เขาดูอยู่เหมือนกัน ครูก็จะถอดมาดูใช่ไหมครับเปิดฝาครอบห้องสายพานออกเห็นเลยครับสายพานแม่งปริแล้วครับคือสายพานแตกสายพานจะขาดอะไรแต่ยังขับได้อยู่นะ สายพานต้องเปลี่ยนแน่นอนอะไรใช่เปล่าเสร็จแล้วคือครูก็บล็อกลมยิงน็อตยึดผู้เล่หน้าผู้เล่หลังออก ปึ๊บ ชาม พอถอดชามออกปั๊บ อันเนี้ย ผ้าคลัตช์หนาปึ๊กเลย ก็เดาได้ว่าเพิ่งจะเปลี่ยนผ้าคลัตช์อะไรมาใหม่ที่ผ้าคลัตช์อย่างหนามากเลยครับ เสียง โอเคนะเสียงในระดับนี้คือครูมองว่าอยู่ในเรทปกติไม่ได้น่าเกลียดอะไร ข้างหน้าถอดเดี๋ยวครูขออนุญาตบังนะครับ ชามใบพัด ก็โอเคนะอยู่ในสภาพดีไม่น่าเกลียดออกจะใหม่ๆด้วยซ้ำไป สาเหตุที่มันใหม่ๆเพราะอะไรเพราะก่อนหน้านี้มันพังใช่ป่ะครับกูจะขายแล้วคือกูก็ซื้อมาเปลี่ยนให้ลูกค้าได้หน่อยนึง มันไม่ได้แพงนะอะไรรถ Honda พวกนี้ค่อนข้างจะถูกด้วยซ้ำไป ผู้เล่หน้าถอดชามใบพัดผู้เล่หลังถอดไอ้กระโหลกหรือชามออกใช่ป่ะครับทีนี้ครูก็ทำไมครับเอาดึงออกมา สายพานบอกแล้วนะสายพานนี่ปีแตกนะครับแตก เสร็จแล้วครูก็ไปเอาอะไรครับชามเม็ด ยืนยันด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีนะครับว่าครูไม่ได้ไปแอบกลับเม็ดเขามานะครับเดี๋ยวจะวานโจมาครับ โจยกโทรศัพท์เลยครับ นี่นะมันอยู่อย่างนี้นะ เวลามันหมุนมันทำงาน เวลาไอชามเม็ดมันหมุนมันทำงานมันจะหมุนซ้ายทวนเข็มนาฬิกาอย่างนี้นะนี่นะ เพราะฉะนั้นพอครูวางลงไปอย่างนี้ ไอเนี่ย คือด้านหน้าใช่ป่ะครับฝั่งนี้จะเป็นทางด้านหลัง เคลียร์นะครูเปิดตัวนี้ขึ้นมามันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ ใช่ป่ะครับมันต้องหมุนอย่างนี้ใช่เปล่า เรามาดูนะ เขาใส่มายังไง มี6เม็ดโทษมี3คู่6เม็ด เดี๋ยวครูจะถอดทีละคู่ทีละเม็ดคู่แรกเม็ดแรก แค่หยิบเม็ดแรกมาก็ตอบได้เลยครับคุณก็ใส่เม็ดมาทำไมล่ะครับผิดครับ นี่เห็นเปล่า เม็ดสองด้านไม่เหมือนกันนี่เขาใส่มาอย่างนี้ เม็ดที่สอง ผิด
กัน
คู่ที่สองเม็ดแรก ผิด คู่ที่สองเม็ดที่สอง
ผิด
ผิด คู่ที่สามเม็ดแรก
ผิด
ผิด เม็ดที่สองผิดคุณใส่เม็ดมาผิดหมดเลย3คู่6เม็ด ชัดเจนนะ พอตรงนี้ครูถอดมาเสร็จครูก็บอกโจว่าเดี๋ยวเราไปเช็คหม้อน้ำให้น้องมันด้วยอ่ะ ไปเดี๋ยวครูถ่ายบ้างให้โจเขาไปนี่ไป เดี๋ยวครูขออนุญาตมาทางด้านหน้ารถโจอยู่ทางด้านท้ายแหละครับ ครูก็บอกโจว่า เดี๋ยวเรามาเปิดอะไรก่อนครับถังพักน้ำกระป๋องพักน้ำ อันเนี้ย รุ่นเนี้ยถังพักน้ำมันจะอยู่กับพื้นวางเท้ามันอยู่ต่ำ แต่ถ้าเป็นพวกคลิกมันจะอยู่สูงกว่าใช่ป่ะครับเราต้องไปเรียนรู้เอาที่หน้างานบอกอย่าไปยึดอย่าไปจดอย่าไปจำอะไรมันมากนี่เขียนเลยนะ อะไรครับเติมน้ำหล่อเย็นอ่ะโจเปิด ปรากฏว่าพอตอนโจเปิดมาปุ๊บโจล้วงให้ครูหน่อยอย่าให้ล่วงนะครับอย่าให้ล่วงพยายามหน่อย พอดีโจเขาตัวใหญ่นิ้วเขาจะใหญ่ ท่านเห็นอะไรไหมครับโจแบใส่มือ สนิมขี้ดินขี้โคลนเป็นแผ่นๆเป็นก้อนเลยครับ แล้วน้ำในถังสำรองโจบอกว่าเอาไขควงแหย่ลงไปติดมาหน่อยเดียวใช่เปล่า
ใช่
ครูไม่ได้แอบอะไรมาเติมมานะเพราะยืนยันนะครูคงไม่มาทำคอนเทนต์ให้ไม่เกิดประโยชน์หรอกใช่ป่ะครับ
ใช่
ชัดเจนนะ ทีนี้นี่ขนาดถังพักหม้อพักยังอย่างนี้ใช่ป่ะ ครูก็บอกโจต่อว่า ให้ไปทำไมครับถอดกาดหม้อน้ำเพื่อจะดูน้ำในหม้อน้ำทีนี้พอครูข้ามมาฝั่งขวาของรถนี่ท่านดู เป็นไงแสดงรถคันนี้ล้มมารุนแรงเหมือนกันใช่ป่ะครับพลาสติกแหกหมดเลยไม่เป็นไรครับเขาซื้อมาแล้ว น็อตกาดหม้อน้ำไม่ครบมาหนึ่งตัวไม่เป็นไร เดี๋ยวโจช่วยเปิดก้านวัดน้ำมันเครื่องให้ท่านผู้ชมดูหน่อย อย่างที่ครูบอกนะโอลิงไม่มีมานะ เนี่ย โจเอาผ้าเช็ดสักครู่นี่นะเดี๋ยวโจเขาจิ้มเลยนะอ้าว
1 2 3
เนี่ยมีน้ำมันเครื่องติดก้านวัดไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย โอลิงก็ไม่มีน้ำมันเครื่องก็ไม่มีอ่ะ ทีนี้เปิดฝาหม้อน้ำ
ฝาหม้อน้ำป๊าบ
นี่ท่านดูฝาหม้อน้ำ เป็นโอวัลตินเป็นช็อกโกแลตเลย
<chuckles>
อ่ะโจลองเอานิ้วล้วงลงไปที่ตรงคอหม้อน้ำ ระวังบาดมือนะครับ เนี่ย คือคุณค้าขายของอ่ะคือเหมือนคุณไม่ได้ซื่อสัตย์ต่ออาชีพเนี่ยเห็นนะครับเนี่ย มันเป็นดินแดงเป็นขี้โคลนหมดเลยใช่เปล่า
ใช่
แล้วพอเขาเก็บเงินซื้อมาราคาหลายหมื่นบาทใช่ป่ะครับแล้วเขาต้องเอามาซ่อมต่อใช่ป่ะครับ
อือฮึ
คือคุณถ้าคุณทำอาชีพนี้คุณค้าขายเนี่ยคือครูบอกเลยว่าถ้าลูกค้ารู้ความจริงอ่ะคุณไม่เจริญหรอกครับ เนี่ยดูดิดูที่นิ้วโจเด้เห็นป่ะเนี่ยสนิมทั้งนั้นเลย
<chuckles>
คุณจะมาบอกว่าซื้อขายตามสภาพมันก็กระไรใช่ป่ะครับ
อือฮึ
มันเหมือนคุณเอาของไม่สมบูรณ์ของไม่ดีมาหลอกขายเขาว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะหยุดวิดีโอนะเพื่อให้โจถ่ายน้ำมันเครื่อง และเดี๋ยวมาดูว่าน้ำมันเครื่องออกมาจะเป็นอย่างไรปริมาณที่มีที่ต้องเติมเท่าไหร่ถ่ายมาเท่าไหร่ คือเห็นแล้วครูก็เดี๋ยวนะเห็นแล้วคือครูก็สงสารน้องมันนะ คืออย่างน้อยๆก็เคยเป็นบุคลากรในโรงเรียนใช่ไหมครับมันก็เหมือนญาติพี่น้องเราเนี่ยท่านดูเนี่ย นั้นฝากไว้เลยนะครับเพราะครูฝากไว้หลายครั้งนั่นแหละว่าถามว่าเมื่อไหร่ครูจะมาเอาคืน ไปซื้อรถมือสองอ่ะถ้าเป็นรถรุ่นที่วัยรุ่นเขานิยมอ่ะพาคนเป็นไปดูด้วย อย่าดูแต่เพียงว่าฉันชอบสีสวยรถสวยนะครับไม่งั้นคุณจะเจองานหมกอย่างนี้มา อ่ะโอเคนะครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับ นะครับในระหว่างที่โจถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะครูมาให้ดูน้ำมันเฟืองท้ายนี่นะครับนี่ท่านดูสีเป็นไง เนี่ย ดำยิ่งกว่าโอเลี้ยงอีกเห็นไหมครับ เนี่ยฮะ อันนี้ก็คือสภาพในห้องสายพานสายพานมันหย่อนจนสายพานมันทำไมครับเนี่ยเห็นไหมครับ สายพานมันฟาดมันสะบัด มันฟาดสะบัดนานๆเข้าท่านสังเกตเห็นไหมครับแข็งเครื่องยนต์ทางด้านล่างเนี่ยขาวแหว่งไปเลยเห็นไหมครับ นี่คือภายในเรือนหม้อกรองอากาศ และนี่คือท่อยางหม้อน้ำนะครับนี่ท่อยางหม้อน้ำนะ เพราะครูจบช่างยนต์มาแล้วครูเคยทำรถยนต์อยู่เนี่ยท่อยางหม้อน้ำนะครับ เห็นไหมขี้ดินที่ครูบอก เนี่ย นั้นเรือนลิ้นเร่งไม่เหลือครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรกับเรือนลิ้นเร่งมาด้วยหรือเปล่านี่เราก็ไม่รู้นะ แล้วตอนที่ถอดไอ้ตรงนี้มาเนี่ยครูจะมาดูหัวเทียนเนี่ย ตรงนี้ตรงฝาข้อฝาสูบหรือฝาครอบวาล์วเนี่ยท่านดูสังเกตเห็นไหมครับเนี่ยก็เยิ้มก็รั่วมา ส่วนหัวเทียนเนี่ยคือครูยังไม่ได้ถอด เนี่ยฮะตอนนี้โจเขาถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วครับเนี่ย หกบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง
ตกบ้าง <laughs> มันพื้นที่ลำบากอะ
คือครูเห็นหลายๆคนเนี่ยนะครับที่เขาอยากมีรถเนี่ยนะครับ แล้วก็อุตส่าห์เก็บเงินเก็บทองไปซื้อเนี่ยหวังจะมีรถไว้ขับไปทำงานนั่นโน่นนี่นะครับ แล้วกับเงินที่เขาจ่ายไปเนี่ยกับสิ่งที่เขาได้กลับมาเนี่ยต่อให้เขาไม่ใช่ ญาติโกโหติกาครูเนี่ยแต่ด้วยจิตใจคือครูเห็นแล้วคือครูสงสารแทนนะครับ เพราะซื้อรถมาแล้วมันใช้ไม่ได้ดีใช่ไหมครับมันต้องเอามาเก็บงานมันต้องเอามาซ่อมต่อ แล้วพอเวลาเอารถมาให้ครูซ่อมเนี่ยครูก็ถามกลับไปว่า แล้วครูผลิตอะไรเองเหรอ ครูก็ไม่ได้ผลิตอะไรเองอะไหล่ชิ้นส่วนมันเสียท่านก็ต้องทำไมครับเสียตังไปซื้ออะไหล่ ถ้าท่านไปร้านท่านก็ต้องซื้ออะไหล่โดนบวกค่าอะไหล่โดนค่าแรงอีกใช่เปล่า ไปเจอร้านที่ช่างเขามีคุณธรรมมีจรรยาบรรณทำแล้วมันจบก็ดีไป ไปเจอไอ้ช่างตะกวดใช่ป่ะครับก็เลี้ยงไข่กินต่อไปอีกคือคิดแล้วน่าสงสารนะครับ แต่พอครูมาทำความรู้มาตีแผ่ให้ช่างแม่งก็เหม็นขี้หน้าอีกใช่ป่ะครับ ที่พูดอยู่เสมอนะทุกองค์กรใช่ทุกองค์การนะครับมีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันอยู่นะครับ นั้นคุณไปซื้อรถจะโชคดีหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง เนี่ยนะฮะพอมองเห็นสีน้ำมันไหมครับเนี่ยข้นคลักเลย นะทีนี้ยังไม่ได้ยกยูบ็อกออกไม่รู้นะว่าจะมีอะไรเสียหายอีกหรือเปล่าคือครูก็ไม่รู้นะครับ ให้ดูนะที่ครูบอกว่าโช้คหน้ารั่วนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยโช้ครั่วครับเนี่ย เดี๋ยวเอานิ้วก้อยครูนะนี่นิ้วก้อยครูแห้งๆอยู่นะครับเนี่ยเดี๋ยวครูปาดให้ดูครับเนี่ย เห็นนะครับน้ำมันโช้คนี่ข้างซ้ายนะครับข้างซ้ายข้างขวาก็รั่วเหมือนกันนี่ครับ นิ้วก้อยเดิมครูนะนี่คือครูเช็ดแล้วนะครับนี่ข้างขวา โช้คข้างขวา เนี่ยรั่ว เนี่ยนะฮะ ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับนะไอ้น้องเจ้าของรถพระมันดูอยู่มันก็ทำไมครับใจตกไปที่ตาตุ่มแล้วใช่เปล่า โอเคนะครับ ก็ฝากไว้นะครับอย่างที่ครูเตือนนะไปซื้อรถมือสอง ถ้าเป็นรถที่วัยรุ่นเขาฮิตเขานิยมใช้ถ้าจะซื้อเนี่ย ควรจะพาคนที่มีความรู้ไปดูด้วย นะครับถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็ดูอย่างเงี้ยไว้เป็นกรณีศึกษา นะครับก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ